ครีมไฮไลท์ช่วยผิวขาว ช่วยผิวขาว ไฮไลท์ช่วยผิวขาว สนใจจิ้มตะกร้าได้นะ ลองแล้วโอเค โอเคอยู่นะ ตัวนี้ลองแล้ว ลองแล้ว เอามาทาตัวเองแล้วเนี่ย ใช้แล้วผิวขาว เดี๋ยวจะว่าเราขาวมาก่อน แต่ก็ไม่ขาวหรอก เป็นคนไม่ขาว หันมาดูแลก็เลยขาว สรรหาครีมตัวนู้นตัวนี้มาทา เสื้อเหลือง สิกล้าลงไปใต้ตึกบ่เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรหรอก อยู่แค่ใต้ตึก เห็นแค่ในติ๊กต็อกนี่แหละ ทางอื่นก็บ่เห็นดอก ทางอื่นก็บ่เห็นดอก คันบ่เข้ามาเล่นติ๊กต็อกจั่งเห็น ทาครีม 3 in 1 eye cream นี่ 3 in 1 eye cream ครีมทารอบดวงตาชะลอริ้วรอย ต้องบอกว่าชะลอริ้วรอยนะ ชะลอให้มันอยู่ได้นานๆ นะ ต้องมาแล้วค่อยอาย เต่างอย เต่างอย ชะลอริ้วรอย เซ็กซี่จัง ขอบคุณครับ สนใจเสื้อนี้มีนะ สำหรับสาวๆ ที่ต้องสาวๆ มั่นใจเท่านั้น มีสีขาวกับสีเขียว ไปซื้อมาเมื่อวานเนี่ย มีสีขาวกับสีเขียว สาวมั่นเท่านั้นที่ใส่ได้ สาวไม่มั่นนี่ใส่ไม่ได้ สนใจไหมคะ <laughs> สนใจไหมคะ เคาะจอนะ เคาะจอ ไบรท์ไข่มุกช่วยหน้าขาวหน้าเนียนหน้าใส ปักหมุดหน่อยหนึ่ง ตะกร้า